สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้เราก็เข้าครัวนะคะ ทำความสะอาดนะคะซะก่อนเนาะ ก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ
เมื่อวานป้าซื้อส้มผักแป้นมา ลุงก็ชอบกินส้มผักแป้น เมื่อคืนก็เห็นลุงกินส้มผักแป้น ถ่ายรูปสวย ส้มผักแป้น เติมพลังก่อนออกเดินทาง แกงไตปลานะ
มันอันนั้นหลาย อันนี้แล้วก็ย้านมันท้องเสียก็ทิ้ง
คือว่า 2 อาทิตย์ผ่านไปแล้วระหว่างนี้แกงไตปลา
เว้าเรื่องตลกให้ย่าฟัง
เรื่องยาวเนาะ
คิดแล้วก็อยากหัวอยู่ผู้เดียวอยู่ ไม่เคยจะเว้าให้ย่าฟัง
ว่า
เออ เมื่อคืนเขากินมากระทกโลกอ้างคอย
สองคนบ่
เออ ส่งรูปมาให้เบิ่ง เยอะเย้ยคอยหัวอยู่ยงยงอยู่
เธอก็ไม่ว่าอยากกินเบิดเด้อ
คอยก็เว้าอยู่คอยว่าเหตุบาปคนหลายมันกินเบิดปลาน่ะเด้อมันกินเบิดปลาน่ะเด้อบอกว่าบ่อยากบ่มาเพิ่นว่าอัน
อืม
ถ้าบ่มาพร้อมเพิ่นว่าได้ได คอยละว่าอย่าให้กินเบิดปลาเลยค่ะว่าจังซี่ล่ะ
อืม อืม จะขนมมาเลยนี่นะ
ขนมป้า ซื้อมาเมื่อวาน
ขนมพะเลยปุ
โอ้ยกุ้ยช่ายทอด บ่บ่กินตัวนี้สักก่อนกินตัวมันราดน้ำหั่น ตัวละอย่าเพิ่งราดใครจะกินย่าจะกินบ่
เอามีแล้วเอาเพื่อเขากินนี่แหละเพื่อเยอะก็กินข้าวกินข้าวนี่นะ มันแต่สาวเออ
เอาเทก็เทเลย
อืมกินน้ำเดียว
แม่ทินอีกจักสามแผ่นนะ เหลืออีกข้างนึง พ่อฟื้นเดชะ
มาคือกัน
มาอยู่หั่นแหละมา
มา รับเด็กแล้วมาเอาไปส่งนักเรียนแล้วมาต่อไป
เราไม่ได้ไปน้ำบอก
คือบอกว่าบ่ได้ไป
แม่นบ่เนาะ คือว่าสิไปนำกัน
โอ้เราเมื่อ เรานอนไม่ตื่น เราไปใส่เปลี่ยนขึ้นสมอง
เราสิไปคือว่าเราเว้ากับเฮาเมื่อนั้นเราสิไปนำกัน
ยันเราเปลี่ยนแปลงไปนี่แหละมือนี่แหละ
เราบ่ไปก็ให้เราหาเด็กน้อยกัน
เออเราหาติ๊กน้อยเนาะ ยันลุงพันธุ์มาไม่ทัน ยันลุงพันธุ์มาไม่ทันเลย
ให้อีพ่อให้เราใช้ตื่นเช้า
เออนั่นแหละญาติเรามาไม่ทันเขาเลยอ่ะ เธอลุงปืนอยู่ทับอีกน้อยมาเลย แล้วก็ ทำความสะอาดนะคะ ไปเอาไป ไปหาติ๊บข้าวกับไป ยกเอสส่งติ๊บติ๊บติ๊บ ที่เราเคยติ๊บข้าวหาอีติ๊บติ๊บข้าวป้าใส่เอาติ๊บ แดง ไม่อย่าเอาตู้แล้วของเราติ๊บของเรา เดี๋ยวแค่มาเอาไป เอานะ ป้าเนาะ เตรียม ข้าวเก็บน้ำออกเดินทาง
อีก แพ็ค นะคะเตรียม นะคะทานข้าวก่อนออกเดินทางนะคะ แล้วเราก็จะเตรียมน้ำใส่ ตู้แช่เรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
แดงฮะแดงฮะ
ปาด คืองามแท้มื้อนี้
มาแบบ เปิ ดกระเป๋าใหม่
โอ้มีแต่คนเอา กระเป๋ากระโปรงกระเป๋านะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วนะคะ
มาแล้ว กระเป๋าใหม่
กระเป๋าใหม่ด้วยนะคะ
เปิด กระเป๋าซิง
โอ
อุ้ยกระเป๋านี้น่ะ
้
ที่เราขายนั่นไง ที่อยู่กกอกอ่ะ
โอ
ที่
้
ที่มีเขาให้รางวัลน่ะ เนี่ย รู้ไหมให้ทายใบนี้ใบเท่าไหร่ ที่เขาให้อ่ะ
ทายบ่ถูกแล้ว
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ทุกคนจำได้ไหมกระเป๋านี้ตั้งแต่กกอก
อ๋อนี่นะคะแอดแอนก็นะคะ
เอสเอได้สองใบนะ
เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ที่ขาย สินค้าแล้วก็ให้นะ
อ๋
ที่แจ็คพอตแตกน่ะ
อ โอ้
อ๋อ
ย่าจำได้ไหม
จ้า แต่แยก
เนี่ย
ค่ะ
เฉลยนะ 1990
สวยมากเลยนะคะวันนี้ โอ้ 1990 นะ
เนี่ยกระเป๋าใบนี้
ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่
มีสองใบ
คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวออกเดินทางไป
ใช่ค่ะวันนี้รวยจ้ะรวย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 
วัดป่าแสงทองนะคะบ้านหนองแสงนะคะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ รวยเด้อวันนี้